หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอา
เจ็ดหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด
จำจำไม่ได้
แล้วก็สี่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 อันนี้รสชาติอะไรครับผม
ขมสุดซอย
ผมสุดซอยเผ็ดจัด อันนี้เผ็ดจัดผมสุดซอยน้ำข้นนะครับ
ครับ
เอาน้ำไหลไป
ครับ น้ำปานกลาง
เอาน้ำปานกลางน้ำขลุกขลิกเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมน้ำขลุกขลิก
ครับ ครับ
หนึ่งสองครึ่งนะครับ ไม่ใช่สามนะเผ็ดจัดหนึ่งสองครึ่งเหมือนกันนะครับ ผมหนึ่งเต็มนะครับ ผมครึ่งครึ่งนะครับ พี่น้องครับผมสุดซอยนะครับ ผม ครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอา
เจ็ดหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด
จำจำไม่ได้
แล้วก็สี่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 ครับอ่ะเบิ้ล
เบิ้ลเลยนะ
เบิ้ลสี่
เบิ้ลสี่นะ
อันนี้ผมสุดซอยเบิ้ลสี่เลยครับ ผมเพราะว่าเป็นต้มต้มจะไม่หนักเท่า เท่าลาบ
อ่าทอดลาบนะ
เฮ้ยเอาบาทอีกเดียวนะเพิ่นสั่งอหย่างไรเนาะบาทนี้กำลังจับชิบอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเงยเงยลาบสุกแปดสิบบาท โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาบสุกแปดสิบบาท
เอาจะไปครับ
เก้าตัวละลาบสุกแปดสิบบาท
ลาบน้ำเนื้อผมกลางลาบ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอโทษได้นะโอ้ยเพิ่นมาเอาลาบสุกแปดสิบบาท อันนี้อ่าครับผมกำลังเป็นอยู่กับช่องของพี่ชากังเรา
โอ
นะครับ ผ้มมารีวิวช่วยนะครับ ช้อนชิมได้นะครับ
ลาบดิบมันแล้วน้ำผมกลาง